มาแล้ว
มันออกมาแล้วนั่นโอ้
ได้เสียง ได้เสียง
เอ๊ะมันกินอะไร โนนดึงออกมาทำไม
ยังฉีดยาสเล
อืม มันน่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ว่าไหมนนว่ามันน่ารักไหม
ที่เดียว
มันทำอะไรอะนะนนว่า
มันกินงู
กินอะไร อุ้ย ไหนนะนนภาคสิมันทำอะไรอยู่
ค่ะ มันจะยันหวัด
นนนขออนุญาตทำเพื่อเป็นกรณีศึกษาใช่ไหม อ้าว ระวังนะ นี่เรามาอยู่อะไรกันตรงนี้เนี่ย <laughs> นนจะทำเป็นยังไงทำอะไรเป็นกรณีศึกษา
จะให้ข้าเป็นกรณีศึกษา
เขี่ยเบาๆนะอย่าไปแรงนะ เขี่ยยังไง
ทำไมเหมือนมือ
เลื่อนอันนี้มาก่อน นนเขี่ยไม่ได้เหรอ เฮ้ย
กรณีศึกษา
โอเคงั้นพอแล้วนะ แล้วนนจะไม่แกล้งมันแล้วเนาะ
มันมุดเข้าไอ้
มันมุดเลยนะ
ที่ทำกรณีศึกษา
โอเคบ๊ายบายมันก่อนไหม
บ๊ายบายมัน
บ๊ายบายมันตกใจ